สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า พบกับช่องแม่น้องเจ้านายเด้อจ้า นี่แม่น้องเจ้านายพามาขุดจะล่อเด้อจ้า จะล่อหรือ
แมงจิ้งโก่งบะ
แมงจิ้งโก่ง อันนั้นจ้ามาจ้า นี่เห็นฮูมันละ ฮูหรือวินมาเบิ่งกันจ้ะ เบิ่งคู ขวยบักใหญ่ บรรยากาศก็ดีดี ว่าสิลึกแน่นี่ เฮาย้ายบ่องเด้อจ้ะ เฮามาอีกที่นึง มาแล้วคือขวยบ่ค่อยหลาย บัดมื้อหั้นเบิ่งคือหลาย มื้อเฮามาลองเบิ่งเลย คือว่ามันหลาย ตัวใหญ่ด้วยจ้ะอยู่นี่ ลองขุดเบิ่งแล้ว หนึ่งตัว เมื่อกี้นี่ ตัวเพิ่นบักใหญ่ เลิกอยู่ได้ อยู่ เห็นหางหรือยัง มันคือบ่คือฮูเมื่อกี้นี้ เปลี่ยนเล็บ ฮูเมื่อกี้นี่คือตื้นแท้แน่
แล้วแต่โชคชะตานะ
สันขุดแล้วคือลึกแท้ ถึงยังนี่ ในที่สุดเราก็ถึงเพิ่นแล้ว ป๊าด ฮูนี่ น่ะ นี่เด้ เห็นไหม ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนะจ๊ะ จกเพิ่นขึ้นมาก่อนนะ นี่ ตัวเมีย ตัวเบ้อเร่อเลย ไปก่อน เพื่อน เพื่อน ไปจ้า นี่ ฮอดแล้ว
ว่าสิลึกอะ
นึกว่าสิลึก นี่ ถึงเพิ่นแล้วจ้ะ
มันมีสองไขหรือเปล่า
จักเด้อ เอาขวดออกมาก่อน เออ นี่ 2 บาทถึง ก็แบบนี้ก็ไคอยู่
เอาออกแล้ว ออกแล้ว
ไขหนึ่ง อีกฮูหนึ่ง สิลึกบ่ ง่ายไปแล้วหนึ่ง ฮูนี่ดู ดู ง่ายอีกบ่น้อฮูนี่ ตื้น โอ้ย เสียมเฮาบ่คมดีแต่บ่ถืกเพิ่น อ้วนขนาดไข่แล้วเด้นี่
เสียบปีก
เสียบปีกเลย นี่ หาตื่มกันนะจ๊ะนี่ สี่ตัวแล้ว ไปจ้า หาฮูกันต่อนะจ้า ลุ้นกันดีๆ เด้อ ว่าสิลึกหรือจะตื้น ฮูนี่ก็ได้ ถ้าสิเสียบขึ้นมานำอยู่บ่ โอ้ ขี้ดินไหลโลดๆ ลงนี่ บ่แม่นเรื่องง่ายเลยเด้อจ้ะนี่ ตากล้องเด้อ เขาดิ
ถึงแล้ว ตากล้องเป็นหวัดเลยจ้ะ
เฮาก็เป็นหวัดคือกัน อากาศเปลี่ยนด้วยจ้ะช่วงนี้ ถึงละ เอาขึ้นก่อน นี่ ตัวนี้คือจ่อยแท้ ฮะ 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 เอ้า ตัวนี้คือตัวน้อย <laughs> คูน้ำหายแล้วค่ะ พอดีเห็นขาแล้ว เห็นขาแล้ว เห็นขาแล้ว นี่ โอเค มา จึ๊บ นี่ ตัวบักใหญ่นึง
วิวแบบสวยมาก
วิวสวย มืดฝนด้วย เหมือนอยู่เทิงเขาเลยเฮา เฮาอยู่ที่สูง หาฮูอีก ฮูอยู่ไสอีกบัดนี้ ฮูนี่ <laughs> อยู่เทิงอันนี้เลย
เทิงปวก
อยู่เทิงปวกเลย สิลึกอยู่บ่น้อ มาลุ้นกันว่าสิลึกบ่น้อ
โอ้โอ้ย
โอ้ ลม
ตีหัว
ลมเย็นคัก อากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนเลยเป็นหวัดเลย บ่มีไข้เลยจ้ะ มีแต่เสียง ก็มีน้ำมูก เสียงเปลี่ยนนิดหน่อย อากาศเย็นจ้ะตอนเช้าคุมื้อนี้ ก็สิพาน้องนายมานำเหมือนฝนสิตกเลยจ้ะมื้อนี้ แล้วก็เสียงแจ้วๆ อยู่ริมเขา แบบนี้ หลายฮูแท้เนาะแบบนี้ ไทยพี่ของเราเนาะ ไม่เห็น
ลองลืม
นี่จ้ะ จกเลย นี่ ตัวจะล่อ แมงจิ้งก่ง
จี้โป่ม
จี้โป่ม
ทำดีฟ้า
แล้วแต่ไผ่เอิ้นเอ้ยโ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 ย สู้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  ในหลายละ นี่จ้าเจออีกละ เพิ่นอยากห่างกันอยู่เนาะ ควยเพิ่น มืดฝนขนาดบัดนี้ หูเรื่องละหูเรื่องละ ถึงแล้ว นี่ เดี๋ยวเข้ามาเบิ้ง เห็นด้วยว่า เหมือนว่าง่ายกับบ่ง่ายเหมือนว่ายากกับบ่ยากเลยจากคุดเพิ่นนี่ เยอะอยู่เลย แถวนี้มีควยอีกแน่ มีตัวเดียวเนาะอยู่นี่บ่ค่อยซ้อน ถมให้เพิ่นนำจ้ะคุดแล้วเลย จ้าผลงานของเราได้พอ10 ตัวอยู่บุนี่ เอาเนาะจ้ากลับบ้านก่อนเนาะจ้าบึ้งเหมือนฝนสิตกแล้วเนาะจ้าเราไปเตรียมวัตถุดิบอยู่ที่บ้านกันเลยเนาะจ้าเราสิตำป่นกันเนาะจ้าไปจ้าจ้าผลงานของเรานี่
แม่มัน
<laughs> มืดฝนมาก็เลยมานี่มาเอาในตู้เย็นน่ะแช่ฟิตไว้เนาะจ้าว่าจะเอาไว้กินตอนบ่มีบัดตอนนี้แหละจ้ามันบ่มี
แม่ต้นมาเลย
ฝนตก ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ เบิ่งแม่ไปได้แม่ไปนี่แม่ได้แค่นี้ มาจ้ามาทำ
อันนี้ที่
กับข้าวรอพ่อน้องเจ้านายนะจ้ามาจ้า
แม่ครับ
วัตถุดิบของเฮาใส่เตยหอมนำพอแต่เฮามาถึงบ้านจ้ะฝนตก ตกเรียบร้อย มาจ้ามาทอดกันเลยนะจ้า นี่จ้าแม่น้องเจ้านายที่ขั่วเพิ่นก่อนเด้อจ้ะแล้วค่อยใส่น้ำมันนะจ้ะ ขั่วเพิ่นเห็นจักหน่อย เสียงฝนก็ยังตกบ่เซาเด้อจ้ะ ใส่น้ำมันจ้า ขั่วเอาเนอะจ้ะ ไม่ต้องใส่เยอะ นี่จ้าทอดเสร็จเรียบร้อยนี่แม่น้องเจ้านายแบ่งเป็น2ถ้วยด้วยจ้ะสิเอามาตำป่นถ้วยหนึ่งมาจ้ามาตำกันเลยจ้า ตำให้แหลกก่อนนะจ๊ะเราค่อยมาปรุงรสกันจ้า นี่จ้าตำละเอียดแล้ว ใส่เป็นพริกป่นด้วยจ้ะ หรือแม่นไผสิใส่เป็นพริกสดคั่วก็ได้ด้วยจ้ะ แล้วแต่เลย แม่น้องเจ้านายบ่มีบักเผ็ด อยู่ห้านครัวบ่มีพริกสด ก็เลยใส่เป็นพริกป่นเนาะจ้ะ แล้วก็ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเล็กน้อย นี่จ้า ผงนัวนิดหน่อย นี่จ้ะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะชิมรสได้แล้วก็คือ ได้เลยด้วยจ้ะอร่อยกับพอเลยชอบแบบนี้เลยด้วยจ้ะ รสดั้งเดิมเลยนี่ตักเสิร์ฟเลยจ้า นี่จ้า นี่จ้า นี่คือป่น นี่คือทอดเฮ็ดได้สองเมนูเลยเด้อจ้ะ แต่ฝนมันตกเนาะจ้ะว่าสิพาไปขุดนั่นแหละก็เลยขุดได้นิดหน่อยก็เลยมาทอดมาทำเมนูให้กินเนาะจ้ะฝนก็ยังตกอยู่เลยเนาะจ้ะ รอพ่อน้องเจ้านายมาแล้วก็ มากินพร้อมกันเนาะจ้ะ รอเพื่อนก่อนเพื่อนออกไปขายปลาเมื่อกี้เลยจ้ะเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า